หลังจากคุมหงแดงลิเวอร์พูลมาเกือบหนึ่งทศวรรษและเข้ามาพัฒนาโครงสร้างทีม ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น สไตล์การคุมทีมที่ดูเป็นกันเอง รวมถึงพาได้แชมป์มากมาย ถึงคราวที่ต้องปิดฉากลงในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ทำให้เหล่าแฟนบอลทั้งทีมตัวเอง และทีมคู่แข่งต่างใจหายที่จะไม่ได้เห็นเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนคุมทีมข้างสนามอีกต่อไป โดยเฉพาะการขับเคี่ยวในพรีเมียร์ลีกด้วย ต้องขาดสีสันไปอย่างแน่นอน โดยนัดสุดท้ายในการคุมลิเวอร์พูลของคล็อปป์ก็คือแมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา เปิดแอนฟิลด์พบกับวูฟแฮมตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาล โดยคล็อปป์กุนซือชาวเยอรมนีออกมากล่าวว่า แน่นอนว่าตอนนี้จะเป็นการพักยาว มันน่าจะเป็นอย่างนั้น ช่วงเวลาของผมในอังกฤษจบลงแล้ว เพราะผมจะไม่คุมทีมใดที่อังกฤษอีก ถ้าผมจะคุมทีมอีกครั้ง มันจะไม่ใช่แถวนี้ และจะไม่ใช่ในเวลาอันใกล้นี้ เมื่อผมเสร็จสิ้นงานที่นี่ ผมจะยังมาที่แอนฟิลด์เสมอในฐานะกองเชียร์ ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง ไม่ใช่ผู้จัดการทีม เพราะผมจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตลอดไป สำหรับตอนนี้แค่ใจหายอย่างเดียวคงไม่พอ แต่ปัญหาหนักของลิเวอร์พูลที่จะต้องหากุนซือคนใหม่ เพื่อจะมารับงานต่อจากคล็อปป์ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร เพราะเขาได้สร้างมาตรฐานไว้สูงมาก